สวัสดีค่ะ ช่องวังตูมชาแนลนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานส้มตำปูปลาร้ากันนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้านะคะ แซ่บๆนัวๆค่ะ แซ่บๆนัวๆดูส้มตำปูปลาร้าของเรา อันนี้ นี่ค่ะ พร้อมกับปลาดุกย่างค่ะเพื่อนๆ ปลาดุกย่างค่ะ มาทานด้วยกัน ปลาดุกย่าง ส้มตำปูปลาร้ากับปลาดุกย่างค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะหน้าตาส้มตำปลาดุกย่าง ยั่วๆแซ่บๆนัวๆค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ก็มีผัก ทานกับข้าวสวยนะคะ แอดมินทานกับข้าวสวย เพราะแอดมินไม่ค่อยชอบทานข้าวเหนียว ชอบทานข้าวสวย ส้มตำปูปลาร้ายั่วๆมาเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆนัวๆดูสีสัน กับปลาดุกย่างร้อนๆอุ่นๆ หอมกลุ่นมาเลยค่ะ แซ่บหลาย กับแกงมีผักสด กะหล่ำปี ค่ะเพื่อนๆทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้วังตูมชาแนลก็ขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวังตูมชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมร่ำรวยร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ค่ะ พบกันพบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ